สวัสดีครับกับรายการชนช้างกราฟิกปีที่ เก้า จัดขึ้นโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมครับ โดยในปีนี้ครับปีที่ เก้า นี้ฮะเป้าหมายสนามศึกของเราครับอยู่ที่จังหวัดน่านนั่นเองครับ ซึ่งในปีนี้นะครับในการเฟ้นหา ห้า ทีมสุดท้ายนั้นเข้มข้นกว่าปีไหนๆแน่นอนครับเพราะว่าคณะกรรมการของเราครับได้แบ่งการคัดเลือกเป็น สอง รอบครับรอบแรกนั่นคือคัดเลือกมาเป็น สิบ ทีมครับซึ่งจะนำ สิบ ทีมนี้เข้ามาอบรมในแคมป์ชนช้างของเราเพื่อเพิ่มประสบการณ์นะครับแล้วก็อบรมจากคณะกรรมการและก็อาจารย์นั่นเองครับเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะลงพื้นที่จริง
งานออกแบบที่ดีจะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมชุมชนและประเทศชาติ
ไม่ว่าวันนี้คุณจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับอย่างน้อยก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแล้ว
อย่างน้อยวันนี้ทุกคนก็ได้สร้างสถานการณ์ให้ตัวเองได้เรียนรู้นะครับ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็มีคุณค่าและก็ความหมาย
สำหรับความตั้งใจในวันนี้ของพวกคุณ ผมคิดว่ามันเป็นความตั้งใจที่ประสบความสำเร็จแล้ว ยิ่งทำก็ยิ่งได้ อย่าเลิก
ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆลองมองย้อนกลับไปธุรกิจของวันนี้ที่เราเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้